วันนี้ ได้ลองวิชากันแล้วเพื่อนๆอ่าได้ลองวิชากันอีกแล้วในค่ำคืนนี้ ไปเราไปดูดีครับว่าวันนี้ มีวิชาอะไรลองกันคนที่เข้ามาแล้วนะขอกดแชร์คนละหนึ่งแชร์ นะครับขอกดแชร์ให้คนละหนึ่งแชร์ เพื่อให้นะไลฟ์นะดำเนินการได้รวดเร็วมากขึ้นเจอไหมเจ้าโอ
ยังครับยัง
ยังใช่ไหม
นานแล้วด้วย
อ่า เล่มบางสีฟ้าฟ้าเลยอยู่ล็อกนู้นป่ะ
ผมนี่
อ่า โอเค นะครับอ่ะโอเคมา วันนี้ มีคนเอา เนี่ย ลูกอมลูกหนึ่ง มาให้เช่า กลับมาเขาทิ้งไว้ให้เช่าเลย ปู่ใจเปิดรายการเลยครับหลวงปู่ใจวัดเสด็จรุ่นแรกรู้กันแล้วใช่ไหมครับว่า อันนี้คือเหรียญรุ่นแรก นะครับรู้กันแล้วใช่ไหมครับว่านี่คือเหรียญรุ่นแรก นะ เดี๋ยวว่างๆเรามาคุยถึงเหรียญหลวงปู่ใจวัดเสด็จรุ่นแรกกัน นะครับ แต่วันนี้ นะฮะ ผมเข้ามาก็มีงานให้ตื่นเต้นเลย เขาบอกพี่โอ๊ต เนี่ย ลูกอมเมฆสิทธิ์ อ่าเนี่ยลูกอมเมฆสิทธิ์ เขาก็เท้าความไม่ถึง นะ เพื่อนผมเลย ว่าชุดเนี้ย อ่าเป็นชุดที่ได้มาจากตรงนี้ตรงนี้ตรงนั้น อ่าขายให้เพื่อนรักพี่โอ๊ตไปหนึ่งเม็ด อ่า แต่ว่าเม็ดที่เพื่อนพี่โอ๊ตมาขอเช่าไปอ่ะ เม็ดนั้นผมขัดแล้ว ล้างแล้ว นะครับ อืม คราวนี้ โอ๊ตกินตัดมา เม็ดเนี้ย เป็นเม็ดที่ผมได้มาพร้อมกันสามเม็ด ผมก็เลย เอาไปเลี่ยมไว้ ก็สอดคล้องถ้าบอกว่าอันเนี้ย เป็นลูกอมเก่าอ่ะเราก็ต้องระแวงเพราะอะไรเพราะเลี่ยมมันใหม่ถูกไหม พลาสติกเนี่ยน่าจะเพิ่งเลี่ยมมาไม่กี่วัน ถ้าบอกเป็นของเก่าของแก่แต่ก็ไม่ใช่อ่ะเพราะอะไรเพราะพลาสติกนี่เพิ่งเลี่ยม แต่พอเขาเล่าให้ฟังว่าเออได้มาอย่างนี้อย่างนี้เพิ่งได้มาสามเม็ด อ่าเลี่ยมไว้หนึ่งเม็ด พอฟังได้ ก็ ก็เลยมีงานให้ผมต้องมานั่ง พิสูจน์กัน แต่คือง่ายๆ เซียนพระเนาะ ครับเสียดายมากรอบแปดติดตามชมและเชียร์อยู่ครับนักเตะผมนะ ไม่มีแรงแล้ว นะครับกีฬาโอ้โหแต่ทีมคู่แข่งเขาเล่นดีมากๆอะทีมสมหวัง นะครับ อ่า คราวนี้ เซียนพระเนาะ ถ้าแบบไม่เข้าท่าเลยอ่ะ ก็คงไม่เช่า อ่าแต่ราคาที่เช่า ก็เป็นราคาที่แบบว่ารับได้ อ่า ใช่ไหมฮะ ราคาที่เช่าก็ต้องเป็นราคาที่ รับกันได้ว่างั้น อ่า ก็ราคาที่เรา ต่อรองไป อ่าเขารับได้ก็ เขาเรียกว่า ได้เสีย ลนไฟลนไฟลนไฟ อ่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่า เม็ดนี้ จะเข้าฮอตไหม อ่าเราไปดูกันว่า เม็ดนี้จะเข้าฮอตไหม เพื่อนๆว่ามีโอกาสเข้าฮอตไหม ครับอ่า เข้าฮอตไหมเพื่อนๆ ความสุขของผมคือการเปิดไลฟ์มาเจอครอบครัวสันขวาน นะครับ เนี่ยเป็นพื้นที่ที่ผมมีความสุขที่สุดแล้วจริงๆอ่ะแอดมินนะครับ อ๋อโหเดี๋ยวเดี๋ยวโอนี่นี่นี่เจอเหรอ เล่มบางอยู่ลูก
ไม่มีแล้ว
ถามน้ำฝิ่นดิว่าเล่มบางอยู่ไหนหรือน้ำฝิ่นเอากลับไปที่ร้านแล้ว
เล่นบางไหน
เล่มบางกว่านี้หนังสือหลวงพ่อแม่กองเล่มแรกเล่มบาง
ไม่ค่อยเอากลับนะ
ๆ หรือไม่เอากลับหรือเรายังไม่ได้ซื้อมีสองอย่าง
เหมือนเอามาแล้วนะพวกเธออะ
เออเหมือนเอามาแล้ว
เล่มบางเล่มเก่าอะใช่ป่ะ
ใช่ เนี่ยเอาเอาเล่มนั้นมาวางไว้ลูก
เล่มมาก่อน
แต่เดี๋ยวหาเล่มบางเลยเล่มบางเล่มแรกเลย
ไปเอาของก่อน
นี่ เพื่อนๆว่าจะเข้าฮอตไหม
โอล้างได้ไหม
ไม่เลย
ครับ นี่ อ่ะวัดดวงผมวัดดวงมา แต่ถ้าดูไม่เข้าท่าเลยเราก็คงไม่วัดดวงอะนะ เม็ดนี้วัดดวงมาหมื่นห้า เออเนี่ยชีวิตจริงของคนเล่นพระเลย อ่า เม็ดนี้วัดดวงมาหมื่นห้า อ่ะ นี่ ขอกล้องส่องพระก่อนจะโอวางไว้ไหนนะ จะมีแค่วัดดวงต่อไหม อ่าเม็ดเนี้ยวัดดวงมาหมื่นห้าจะมีแค่วัดดวงต่อไหม อยู่ในพลาสติกด้วยแต่เราก็ส่องเข้ามาแล้วว่า ไอ้สนิมแบบนี้นี่ต้องบอกว่าแม่ จะไปทำให้มันขึ้นน่ะ ก็ไม่ง่าย แล้วเขาเรียกว่า ขนาดเม็ดกำลังดี ขนาดเม็ดกำลังดี เราดูที่อายุสนิมเนี่ยมัน มันเข้าแก๊ปนะสนิมมันไม่กินเนื้อหรอก แต่อาจจะเป็นเพราะว่าเม็ดเนี้ยอยู่ในปี๊บใช่ไหมโอ
อืม
อยู่ในปี๊บหรืออยู่ในรังแล้วแต่สนิมอะไม่มีทาง ที่จะ กินเนื้อเมกะสิทธิ์ได้
มันจะมีของว่าครูลืมเขาบอกว่าครูลืมที่เป็นสนิมหน่อยๆอ่ะ
นะอ้าวใครจะวัดดวงต่อจากผมอ่ะ เออ ถ้าใครวัดดวงต่อจากผมนี่ นะกดเก้ามา เออใครอยากจะวัดดวงต่อจากผมมา เม็ดนี้ถ้าวัดดวงต่อจากผมเอาสองหมื่นห้า วัดดวงต่อจากผมเอาสองหมื่นห้า
โอ้โหสภาพ ไม่เหมือนไม่เหมือน
ฮะ
ไม่เหมือนลิขสิทธิ์เลยบอก
มันเหมือนไม่กระสิเลยนะ
อืม
เตรียมมะนาวมา ใครจะวัดดวงต่อจากผมเอาสองหมื่นห้า ให้เวลาหนึ่งนาที เออ ให้เวลาหนึ่งนาที ถ้าเม็ดนี้เข้าฮอตก็ต้องมีหกถึงหกหมื่นถึงแสน เข้าฮอตต้องมีหกหมื่นถึงแสน อ่า เรามาวิเคราะห์กันว่า เนี่ยวัดดวงเอาสองหมื่นห้า อ่าถ้าเข้าฮอตก็ หกหมื่นถึงแสน อ่า นะครับมีใคร กล้าเอาเงินสองหมื่นห้ามาวัดดวงมั้งผมยังวัดมาหมื่นห้าเลย เออผมยังวัดดวงมาหมื่นห้าเลย อ่ะจะเอากำไรสักหมื่นก็ไม่ได้เนาะ อ่ะใส่ไข่ปลาก่อนหมดเวลา เอาสิ่งที่เราดูชอบก่อน การที่เซียนพระเนี่ยเขาวัดดวงเนี่ยหนึ่งสองกับข้างใน มันผิวผิวมันเขียว ผิวอมเขียว อ่ะถ้าเป็นเมกะพัดโอ้เมกะพัดมาดูหน่อยลูก เป็นตะกัว แบบนี้ ตะกัว เออ เป็นอะไรอีกอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
อ่าไม่เป็นไรลูก
ดึงโต๊ะดึงโต๊ะออกมาเออเอามา
อ่าเป็นตะกัวอ่ะ เป็นเนื้อแร่ อันนี้แร่
หรือจะเป็นไอ้กระพวนกระดิ่งนั่นน่ะ
อ้าวแล่แล้ว อ่าแล่ละ นะครับ ตะกั่วแล้ว
คล้ายๆไหม
อ่ะ นะหรือจะเป็น เมกะพัด เป็นทองเหลืองได้ไหมเป็นทองเหลืองได้ไหมเออเป็นทองเหลืองได้ไหม
อันนี้เหมือนกว่า
เป็นเมกะพัดเอา
ขายตรงนี้
หรือจะเป็นเมกะพัดเอา นะคือ นี่ ตรงเนี้ย ไม่เหมือนทั้ง ตะกั่วทองเหลืองเมกะพัด แร่ แล้วเป็นอะไร เออแล้วเป็นอะไร อย่างนี้เป็นเนื้อชิน มันก็ไม่ได้ เหล็กอ้าวโอเอาเหล็กมาหน่อยเหล็กเหล็ก
เหล็กข้างหลังรถเลยเหล็กลูกกระพวนนะ
เอาเหล็กมา
มันมีลูกกลมเหมือนกัน
เอาเหล็กมา
นี่
เหล็ก อ่ะอันนี้เหล็ก มีอะไรเหมือนลูกนี้บ้างไหม แต่ถ้าดูดีๆลูกนี้ข้างในใส ข้างในใส ลูกอมกระป๋องยาสูบ จะเป็นแบบนี้มากกว่ามั้ง นะแต่อันเนี้ยใส จะเป็นอะไรล่ะข้างในใส ก็ไม่ยากไม่มีใครวัดดวงต่อจากผมแล้วนะครับ ผมก็จัดน้ำมะนาวมาหนึ่งหนึ่ง ยังไม่ท่วมเลยโอ
นะงั้นต้องมาเก็บที่นู่น
ก็ใส่น้ำมะนาวไป เมกสิทธิ์กับน้ำมะนาวก็ถึงจะของคู่กัน ฝาบาทก็คือทองเหลืองครับ แล้วฝาบาทก็คงจะ คงจะไม่มีใครเอามาเทเป็นเม็ดกลมๆได้ อ่ะมาดูกันว่าจะเข้าฮอตไหมในค่ำคืนนี้ สำหรับเม็ดนี้ สนิมเนี่ยไม่กินในเมกสิทธิ์หรอกครับ นี่อ่ะขูดก็ออกแล้ว อุ้ยจะไปบอกไม่กินในเมกสิทธิ์ก็ได้ก็เรายังไม่ได้ไม่ได้รู้ว่าเมกสิทธิ์ ครับพี่เอ็กซ์อ่านี่ อันนี้ขอผ้าพี่ผืนหนึ่ง เนี่ย ถ้าเป็นดังที่เขาเขาบอกนะ อ่าเขาบอกว่า เตี่ยฮอเหรอครับโอ้ขอบคุณความรู้ใหม่ๆนะเดี๋ยวผมคุณพูดมาผมคงต้องไปหาข้อมูลมานะ และอะไรที่เขาจะกิน อ่าอะไร นะครับ คือต้องบอกว่าจากเรื่องราวเขาบอกว่าพระชุดเนี้ยอยู่ใน นะ อยู่ใน เขาเรียกว่าอะไรอยู่ในปี๊บ เนี่ยคือต้องบอกว่าถ้าอันนี้เป็นสนิมเหล็กอ่ะ เขาต้องกินเข้าไปในเนื้อ แต่อันนี้เหมือนสนิมจากปี๊บอ่ะ ติดดูดเข้ามา อ่าพี่เล็กบอก ถ้าขาวแล้วกับเขียวก็ชัดเจนเดี๋ยวเรามาดูกัน ขาวหรือเปล่าไม่รู้พี่เล็ก เนี่ยแต่สนิมเริ่มออกแล้ว รู้กันคืนนี้แหละครับไม่รู้กันนาน นะ อ่านะครับเป็นคำถามที่ดีมาก คือเราต้องเราต้องรู้ก่อนว่าอันนั้นน่ะใช่ช่อจริงหรือเปล่า อ่าแล้วช่อแบบนั้นเป็นช่อแบบไหน ช่อคือทางน้ำเข้า คือเราอ่ะ อ่าไม่เข้าใจวิธีการหล่อกันอีกหลายๆอย่าง ผมต้องบอกแบบนี้ บางอย่างคือ นะ เมกะสิทธิ์เนี่ย นะสมัยก่อนสามารถเท นะ ในเบ้าแล้วเอาแบบเอาเอาแผงแผ่นกันร้อนเนี่ยประกบ แล้วก็มีร่องรูเทลงไป นะ หรือบางทีเขาใช้ เทราง ก็หมายความว่ามีช่อเนี่ยแตกไป นะครับในในนั้นอ่ะมีพิมพ์พระแล้วก็มีทางน้ำไหลเหมือนพระโบยอ่ะแล้วก็เท ก็ไหลไปเป็นแผงแล้วก็ตัดออกเพื่อทำให้เร็วขึ้น ซึ่งนะ การสร้างวัตถุมงคลในอดีตอ่ะ เขามีถ้าสมมติมีสามกรรมวิธีอ่ะเขาก็ทำได้สามแบบ นะแต่เซียนพระมากำหนดเอง มามโนเองว่ามีแบบเดียว ประมาณนั้น บางครั้งครั้งแรกเททีละองค์ แม่มีคนมาบอกจะโง่เททีละองค์ทำไมล่ะ ก็ทำเป็นหลายๆองค์ต่อกันก็เททีหลายๆองค์พร้อมกันเหมือนปูสุกอะเทเป็นแผงไงไหม เอามะนาวแท้ดีกว่า ผมก็ไม่รู้นะว่านาวเทียมใช้ได้หรือเปล่าเขาไม่เคยลอง อ่ะแอดแอดอันนี้ไปล้างน้ำให้พี่หน่อย แต่ ที่ผมชอบเนี่ยเขาใส ใส สะท้อนแสงขึ้นมาเขาก็เรียกว่ามีแวว อ่าเพราะว่า นะครับไปเปิดน้ำก๊อกเลยครับอย่าให้หล่นแตกนะ อ่า เพราะว่านะครับ ที่มีสีใสสะท้อนเข้ามาเนี่ย คือไม่ใช่ตะกั่วไม่ใช่ชินไม่ใช่เหล็กอะไรเป็นได้แค่เมฆสิทธิ์กับเมฆพัด นะครับเป็นได้แค่เมฆสิทธิ์ กับเมฆพัด นะ ได้มาแล้ว อย่างน้อยก็เห็นเนื้อในในระดับหนึ่งอ่ะฮะ ถ้าเขาสะท้อนแสงได้เนี่ยแน่นอน เนี่ยสะท้อนแสงแบบเนี้ย ไม่ใช่ทองเหลือง ไม่ใช่ตะกัว สนิมไม่กินไปข้างใน อ่ะ นะครับก็เหลือแช่ในน้ำ อ่ะผมใส่ไปน้ำแล้วเดี๋ยวดูว่าจะเป็นยังไง เดี๋ยวหลังไลฟ์เรามาดูถ้าไม่กระสิกก็จะกลับเขียวแล้วครับ อ่า เดี๋ยวก็รู้อ่ะโอเค